สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขดีๆเอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นที่แนวทางเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย3ตัวงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะคะซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลัก1ตัวรองคือหลัก7นะคะชุด3ตัวก็มี713 473 715 493 617 495 619และ497นะคะ ต่อด้วยชุด2ตัวค่ะซึ่งก็มี13 73 95 93 15 17 71 51 19 97 31และ37นะคะ ก็แคปเอาไว้ดูนะคะเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางแอดระเด่นนะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย2ตัว ชุดเต็มบนนะคะงวดประจำวันที่1สิงหาคมซึ่งก็ มีตัวเลขคือ41 42 43 44 51 52 53 54 61 62 63และก็64นะคะ ซึ่งก็เป็นชุดเน้นตรงนะคะคุณผู้ชมชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางอนาวิโลนกนำโชคนะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย2ตัวบนล่างนะคะงวดประจำวันที่1สิงหาคมซึ่งก็มีตัวเลขที่น่าสนใจคือ57 58 56 86และก็87นะคะ ต่อด้วยแนวทาง3ตัวค่ะซึ่งก็มี587แล้วก็586นะคะ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งแนวทางค่ะซึ่งก็เป็นของอนาวิโลเช่นกันนะคะ ซึ่งก็ให้เด่นล่างที่หลัก1นะคะ ส่วนตัวเลขก็มี14 15และก็16นะคะคุณผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทางคนผู้ให้นะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย2ตัวบนล่างงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะคะซึ่งก็ได้ให้ตัวเลขมา4หลักนะคะซึ่งก็มีหลัก1หลัก2หลัก3แล้วก็หลัก5นะคะตัวเลขหลัก1ก็มี17 18 19และ10ต่อด้วยหลัก2ค่ะมี27 28 29และ 20 ต่อด้วยหลัก 3 ค่ะ 37 38 39 และ 30 นะคะ ต่อด้วยหลัก 5 ค่ะ ซึ่งก็มี 57 58 59 และ 50 นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางบ้านไผ่เมืองพลนะคะงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม ซึ่งก็มีตัวเลขคือ 10 13 14 และ 19 20 23 24 และ 29 นะคะ ชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางน้องสมายหวยเงินเทวดานะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย 2 ตัวบนล่างงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม ซึ่งก็มีตัวเลขคือ 60 61 63 64 80 81 83 และก็ 84 นะคะ ชอบก็จดเอาไว้ดูค่ะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ